สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปหวยฮานอย หวยฮานอยวันนี้ <coughs> VIP เข้าทั้งตัวรูด และตัววิ่งเลยนะครับ <coughs> ส่วนฮานอยธรรมดา วันนี้ไม่ได้ทำนะครับ เนื่องจากเว็บหวยมันมีอยู่สองเว็บ มันออกไม่เหมือนกันก็คือ อะไรอะ <coughs> 284 กับ 063 แล้วก็ 06 เราก็เลยทำไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าอันไหนของแท้อันไหนของเทียม ส่วนฮานอยพิเศษทำนะครับ ทำนะครับ ก็ติดตามดูและแคปเอาไว้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับ <coughs> หวัดกิน พรุ่งนี้วันอาทิตย์ ใครที่อยากจะร่วมกันทำบุญทอดกฐิน เป็นกฐินสามัคคีนะครับ <coughs> จะโอนเงินมา 10 บาท 20 บาทยังทันนะครับ เพราะทอดเกือบเที่ยง ใครได้ชมคลิปนี้แล้วและพอมีโชคไปกับผมบ้าง ก็อยากจะขึ้นสวรรค์กัน อยากจะซื้อสวรรค์ไว้อยู่ก็เชิญนะครับ กฐินนี้เป็นกฐินบุญใหญ่ เพราะว่า <coughs> ท่านเจ้าอาวาสจะหาเงินมาสร้างโบสถ์นะครับ จะหาเงินมาสร้างโบสถ์ อย่าลืมนะครับ <coughs> เลขบัญชี 020262208 398 นะครับ <coughs> ครับ กฐินวัดหนองขุ่นนะครับ วัดหนองขุ่น เพื่อสมทบทุนสร้างโบสถ์นะครับ สมทบทุนสร้างโบสถ์ ท่านอ่านให้ดีนะครับ วัดศรีชัยวัฒนาราม หรือวัดหนองขุ่น สร้างโบสถ์นะครับ กฐินนี้เป็นกฐินใหญ่เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสเน้นสร้างโบสถ์และผมก็เน้นสร้างโบสถ์ นี่ครับ กฐินในวันพรุ่งนี้ของผม ทำจริงนะครับ เงินที่จะติด พุ่มกฐิน พรุ่งนี้ 50,000 กว่าๆนะครับ 50,000 กว่าๆ เพราะฉะนั้นใครจะร่วมกันทำบุญยังทันนะครับยังทันอยู่ เป็นบุญใหญ่ ใครที่รักผม เชิญได้นะครับ อย่าให้ผมรักท่านข้างเดียวเลย <coughs> รักผมบ้างนะ <coughs> มาดูกันครับว่าพรุ่งนี้หวย จะมีอะไร นี่คือหวยฮานอยวันที่11คือวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่11เด่น อันนี้พิเศษนะครับพิเศษ ฮานอยพิเศษขั้นเทพเด่น854ก็มี80 84 83 85 82นะครับผมพูดไว04 03 05 02 43 45 42 35 32รูดและวิ่ง52ด้วยนะครับรูดและวิ่งก็คือ5 8และกับ5นะครับ8กับ5เน้นก็ ใครที่จะเน้นก็เน้นนะครับแต่ใครที่เชื่อผม <laughs> อย่าไปดูครับไอ้15ชุดนะ เอา2ตัวไปเล่นพอแล้วหาค่ากับข้าว คนบุรีรัมย์วันนี้ฟันไปเนื้อๆอีกแล้ว <laughs> คนบุรีรัมย์ <laughs> ยังไม่ได้ส่งหนังสือให้เลยสมุดสูตร ฝนมันตกขณะนี้ก็ฝนตกนะครับฝนตกที่บ้านผมฝนตกทั้งวัน พรุ่งนี้อาจจะขลุกขลักหน่อยเพราะต้องไปแห่ ผ้า แห่กฐิน ก็มีโบสถ์มีบาตร มีผ้าไตร ก็เครื่องอัฐบริขารของ พระนะครับยกมันเป็นชุดเล็กมีบาตรมีตาลปัตรมี ไกร มีหมอนมีย่าม มีปิ่นโตมีกาน้ำกาน้ำไม่ได้เขาไม่มี แล้วก็ขาตั้งตาลปัตร รวมแล้ว 8,000 ไป 9,700 กว่าบาทครับ เครื่องกฐิน แล้วก็ติดพุ่มประมาณ 51,000 หรือ 52,000 นะครับ ประมาณ 51,000 หรือ 52,000 ก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้อ่านชื่อ ผมก็ไม่ได้อ่านนะ ตัวผมเองผมก็ไม่เคยอ่านชื่อผมเลย <laughs> และคนในครอบครัวก็ไม่ได้อ่าน อันนี้ VIP นะฮะ VIP ท่านดูเอาแคปไว้ก็ได้ VIP วันนี้หวยออก 604 และ 28 604 และ 28 พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ ส่วนไอ้วันนี้มันลุกมาเนี่ย ก็ดูเอานะครับว่าผม <laughs> พูดจริงหรือเปล่า พูดจริงหรือเปล่าดูใน YouTube ก็ได้ รูดวิ่งของผมคือ8กับ4 8เข้าล่าง4เข้าบน รูดวิ่งอะไรจะเหลือ <laughs> นำซ้ำ 604 ตรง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  ใครที่เน้นก็เอาไปตรงๆแต่เพื่อนผมเน้นผิดดันไปเน้นไอ้ตัวที่มี3 <laughs> ก็โดนไปตามระเบียบนะ เขาเรียกว่าร้านอาจารย์ <laughs> มีฮะเยอะศิษย์คิดล้างครู โดนเข้าไปเป็นล้าน <laughs> โดนเข้าไปเป็นล้านว่าจะรู้ตัวก็สายแล้ว คิดสูตรเองทำสูตรเอง ดวงไม่ถึงก็ได้เป็นอาจารย์ไงพังทุกคนนะ พังทุกคน <coughs> ดวงคนเราไม่เหมือนกันให้หวยแม่นก็ไม่แม่นมันอยู่ที่ดวง ดวงคนจะได้เป็นอาจารย์ดวงคนจะได้เป็น คนธรรมดาต่างกัน รูดวิ่ง8กับ4นะครับวันพรุ่งนี้เด่นก็มี8 4และ9ก็มี30 38 35 39 34เน้น08 05 09 04เน้น4 85 89 84นี่เน้น2อันเลย2ชุด และ59 54และ94นะครับและ94ไม่ใช่อันนี้ไม่เมื่อวาน ผิดไปแล้วเอานี่ลืมขอโทษที วันพรุ่งนี้คือ4เด่น483นะครับเด่น483ก็วิ่งรูดคงจะเป็น ตัวเก่า ก็มี49 43 48 04 45 39 98 90 95 38 30 35 80 85และ50นะครับและ50ตัวเด่นนี่ผมจะลงอีก 3 วันนะฮะ ผมจะลงตัวเด่นและตัวรูดวิ่งให้อีก3 วันพอ เพราะถ้าลงทุกวัน <laughs> ท่านรวยแต่ผมจน ท่านรวยแต่ผมจนนะฮะเพราะผมไม่ได้แทงไม่ได้เล่น <coughs> ไม่มีรายได้ แต่ถ้าผมไม่ได้ลงท่านอาจจะมาสมัครเป็นสมาชิกบ้างเดือนละ200ก็ยังดีเอ้ย เดือนละ200ก็ยังดี คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูก ใครจะรู้ แต่ต่อไปหวยรัฐบาลของผมมากชุดหน่อยแต่ว่า จะเข้า 90% นะครับทั้งล่างทั้งบน จะเข้าประมาณ 90% ใครตามผม มีสิทธิ์ ได้ค่ากับข้าวทุกเดือนนะครับใครตามผม ผมไม่ได้ปรับสูตรใหม่ฮะแต่ว่าคิดสูตรมาใหม่39งวดผิด2งวด <laughs> ย้อนหลังดูแล้ว ทั้งล่างทั้งบน แต่ไปข้างหน้าก็ไม่รู้เหมือนกันจะถูกป่ะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงและสวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ